สำหรับใครที่อยากรู้นะคะว่าในเร็วๆนี้นะคะจะมีใครติดต่อมาจะมีใครทักมาแล้วก็จะทักมาด้วยเรื่องอะไรนะคะเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันได้ในคลิปนี้นะคะจากช่อง Lunar Destiny นั่นเองนะคะโดย mink นะคะจะมีไพ่เลือกทั้งหมด4ใบด้วยกันค่ะใบที่1ค่ะ2 3ใบสุดท้ายใบที่4ค่ะถ้าเพื่อนๆนะคะรู้สึกว่าไพ่ใบไหนนะคะมันดึงดูดเรามากที่สุดนะคะสามารถเลือกไพ่ใบนั้นแล้วก็กด time stamp ข้ามไปฟังคำทำนายได้เลยค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่นะคะใบที่1เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครที่จะติดต่อมาหาเราในเร็วๆนี้นะคะ ขอดูนะคะว่าเขาคนนี้เป็นใครนะคะ Two of Pentacles Nine of Pentacles นะคะ The Magician คนนี้เป็นคนเดิมๆนะคะไม่ใช่คนใหม่ไม่ใช่เพื่อนใหม่นะคะเป็นคนที่เราเคยรู้จักอยู่แล้วอาจจะมีช่วงระยะเวลาหนึ่งที่เราอาจจะมีห่างๆกันไปนะคะแต่ว่าสุดท้ายคนคนนี้เขาอาจจะมีการกลับมาทักกลับมาพูดคุยกับเราซึ่งเรื่องที่เขาจะมาคุยนะคะอาจจะเป็นในเรื่องที่เกี่ยวกับการเงินในเรื่องของผลประโยชน์อะไรบางอย่างนั่นเองค่ะคนคนนี้เขาอาจจะมีการนิ่งหายไปในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะแต่ว่าอยู่ดีๆก็ทักมาแบบปุบปับกระทันหันได้เหมือนกันนะคะ ต้องบอกว่าคนที่เลือกไพ่ใบนี้คุณกับเขาเนี่ยอาจจะเหมือนทำอะไรบางอย่างร่วมกันอ่ะแล้วมันก็เป็นลักษณะมาคุยในเรื่องของเงินหรือผลลัพธ์นะคะ คราวนี้ขอดูว่า เขามาคุยเนี่ยเขาจะมาคุยในเรื่องประมาณไหนนะคะ mink มองว่าตัวเขาเองเนี่ยอาจจะเข้ามาคุยในเรื่องของการที่เนี่ยแหละเราทำอะไรบางอย่างร่วมกันนะคะ แล้วก็เหมือนกับมาคุยในเชิงของการที่ ขอคำปรึกษาแบบนั้นก็ได้เพื่อหาจุดลงตัวบางอย่างในสิ่งที่เราทำร่วมกันในสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ เรามีคิดว่าตัวเขาเนี่ยค่อนข้างจะรับฟังเรามากเลยทีเดียวนะคะเหมือนกับว่าเราจะเอายังไงเราจะทำต่อจะไม่ทำต่อเขาพร้อมที่จะรับฟังแล้วเขาก็พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงไปตามเราด้วยนะคะ แต่ถ้า mink ดูจากไพ่อะ mink รู้สึกว่าเราอะอาจจะมีสภาวะที่ บางทีดูเหมือนกับไม่ค่อยอยากคุยกับเขาสักเท่าไหร่ซึ่งจุดเนี้ยตัวเขาเองก็อาจจะพอรู้ดีนะคะแต่ mink คิดว่าตัวเขาอะออกแนวประมาณว่าใจดีสู้เสือ คือเขาก็พยายามที่จะหาจังหวะหาโอกาสในการที่จะเข้ามาพูดคุยกับเราในเรื่องนี้นั่นเองค่ะ แล้วก็ mink คิดว่าจริงๆตัวเขาอะอยากคุยกับเรานะแต่ว่า มันเหมือนกับเขาอะก็มีความเกรงใจแบบนั้นก็ได้นะคะไม่รู้ว่าเราต้องการเวลาในการที่อยู่กับตัวเองคนเดียวหรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้แต่ว่าด้วยเรื่องที่จะคุยมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างมีความจริงจังนะคะมันเลยทำให้ตัวเขารู้สึกว่าไม่ว่าอย่างไรก็ดีเขาจะต้องทักมาเขาจะต้องบอกเราหรืออะไรประมาณนี้ได้เพียงแต่ว่าเขาก็จะมีสภาวะของความแบบกล้าๆกลัวๆในการหาจังหวะที่จะเข้าหาเรานั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นนะ mink เลยมองว่าคนคนนี้เขาอาจจะเป็นเพื่อนเรานะคะหรือเป็นคนที่เราอาจจะรู้จักเป็นคนที่เคยคุยกันมาแบบนั้นก็ได้นะคะก็คือเข้ามาทัก เพื่อจะแบบคุยในเรื่องของผลประโยชน์ในเรื่องที่เกี่ยวกับการเงินหรือเป็นในเรื่องที่เกี่ยวกับการลงทุนทำอะไรบางอย่างแบบนั้นได้นะคะเพื่อให้เราร่วมในการตัดสินใจนะคะไปกับเขาด้วยนะคะแล้วก็เขาจะรอดูว่าการตัดสินใจของเรามันจะไปในทิศทางไหนเขาเองก็จะคล้อยตามเรานะคะก็จะไม่ได้จะกล้าขัดเราอะไรสักเท่าไหร่นั่นเองค่ะโอเคแล้วก็ ขอดูหน่อยนะคะว่าแล้วนะคะเรื่องที่คุยน่ะจะส่งผลต่อเราอย่างไรบ้างนะคะ เรื่องที่คุยจะส่งผลต่อเราอย่างไรบ้าง mink รู้สึกว่า มันอาจจะทำให้เรามีภาวะรู้สึกอึดอัดอยู่บ้างนะคะแล้วก็ยิ่งถ้าเรื่องที่คุยเป็นเรื่องของการเงินหรืออะไรประมาณนี้ mink คิดว่าเราเองเนี่ยอาจจะช่วยเขา อาจจะ support เขาแต่กลายเป็นว่าเราก็จะอยู่ในจุดที่ เหมือนกับได้ผลประโยชน์ตรงนี้ได้ไม่ค่อยเต็มที่สักเท่าไหร่นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่ mink บอกเราคือเขาแล้วแต่เราเลยนะคะเขาไม่ค่อยกล้าที่จะขัดเราสักเท่าไหร่คือเราเอายังไงเขาก็เอาอย่างนั้นแหละหรืออะไรแบบนี้ได้นะคะ บวกกับเรามีไพ่ Hierophant นะคะมีรู้สึกว่ามันเป็นไพ่ในเชิงของคำว่าจิตใจดีเนาะเพราะเขาเป็นไพ่พระนะคะจิตใจดีโอบอ้อมอารีการช่วยเหลือคนอื่นนะคะมันก็เลยมีแนวโน้มว่าตัวเราจะมีการสละบางสิ่งบางอย่างนะคะหรือการละทิ้งบางสิ่งบางอย่างเพื่อผลประโยชน์ให้กับเขาคนนี้นะคะในการที่จะได้ไปเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆในการไปสร้างตัวแบบนั้นก็ได้นะคะ แล้วบทสรุปในเรื่องที่คุยนะคะจะเป็นอย่างไรนะคะ mink คิดว่ามันก็อาจจะมีการทำพันธสัญญาอะไรบางอย่างแต่เป็นลักษณะของสัญญาใจแบบนั้นก็ได้ค่ะแล้วพอเหมือนกับพอคุยจบในเรื่องของธุระก็อาจจะต่างฝ่ายต่างก็เงียบๆนิ่งๆกันไปแล้วก็แยกย้ายกันไปได้นั่นเองค่ะโอเคก็เรียบร้อยนะคะในส่วนของ คำทำนายสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่1นะคะแล้วก็เรามาดูในส่วนลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ราศีที่อาจจะเกี่ยวข้องค่ะใครที่ชอบคลิปแนวนี้อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะราศีนะคะมีราศีเมถุนกรกฎสิงห์แล้วก็ราศีเมษค่ะขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามารับชมกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะที่เลือกไพ่นะคะใบที่2ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสถานการณ์นะคะ จะมีใครทักหาเราในเร็วๆนี้นะคะเขาคนนี้นะคะเป็นใครนะคะ mink มองว่าคนคนนี้ เป็นคนที่ค่อนข้างจะเข้าสังคมเก่งนะคะเป็นคนที่แบบว่าเพื่อนเยอะนะคะมีเพื่อนหลายกลุ่มรู้จักหลายคนนะคะเป็นคนที่มีชื่อเสียงในระดับหนึ่งเลยนะคะเขาคนนี้อาจจะมีอายุที่มากกว่าหรือ เป็นคนที่นิสัยค่อนข้างโตกว่าเราแบบนั้นก็ได้นะคะแล้วก็เป็นคนที่แบบว่า กล้าคิดกล้าแสดงออกมีภาวะผู้นำสูงตัดสินใจอะไรได้ค่อนข้างจะเด็ดขาดชัดเจนแล้วก็บุคลิกภายนอกของเขาอาจจะดูเป็นคนโผงผางพูดจาตรงไปตรงมาสักหน่อยนะคะคนคนนี้อยู่ดีๆก็อาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้เขาได้กลับมาคุยกับเรานั่นเองนะคะ และดีไม่ดีคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เคยทำให้เรารู้สึกผิดหวังหรือว่าเสียความรู้สึกกับเขาได้ด้วยนะคะ แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นน่ะ mink คิดว่าเราก็ยังรู้สึกดีกับเขานะ เช่นนะคะคนคนนี้อาจจะเคยทำให้เราผิดหวังจากสิ่งที่เขาได้พูดหรือกระทำต่อเราในเชิงที่แบบว่าไม่คาดคิดเลยว่าเขาจะทำแบบนี้กับเราได้แต่ว่าในบางมุมคนคนนี้เหมือนเขาเองก็สามารถช่วยเหลือ support เราได้เช่นเดียวกันมันเลยทำให้เรานะคะก็เลยอยู่ในจุดที่แบบว่าเราก็ยังอยากรักษาความสัมพันธ์ที่มีกับคนนี้ไว้นั่นเองนะคะ เขาจะทักมาด้วยเรื่องอะไรนะคะ mink คิดว่าตัวเขาทักมาเพื่อที่จะหาเพื่อนคุยนะคะเหมือนกับตัวเขาเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของความเครียดความไม่สบายใจเขาอยากคุยกับใครสักคนที่รู้สึกว่าจะเป็นผู้ฟังที่ดีนะคะคุยแล้วเนี่ยจะทำให้เขารู้สึกสบายใจมากขึ้นรู้สึกใจเย็นมากขึ้นและต้องเป็นคนที่เข้าใจในนิสัยของเขาด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะเพราะฉะนั้นคนคนนี้เขาก็เลยอาจจะมีการทักมาปุบปับกระทันหันหรือบางครั้งก็คือมีโอกาสได้เจอกันแบบปุบปับก็ได้แล้วเขาก็อาจจะมีการระบายในเรื่องของความไม่สบายใจของเขาให้เราฟังนั่นเองนะคะ แล้วหลังจากที่คุยนะคะจะเป็นอย่างไร mink คิดว่าพอเขาได้คุยอ่ะเขาก็จะรู้สึกแบบสบายใจนะคะซึ่งถ้าเกิดว่าเขาเคยทำมาแล้วก็หมายถึงว่าเขาก็จะเป็นแบบนี้ในทุกๆครั้งนะคะคือเข้ามาคุยนะคะเข้ามาแบบว่า ปรึกษานู่นนี่นั่นและเมื่อคุยจบปุ๊บคนคนนี้ก็อาจจะหายไปนะคะคืออาจจะไม่ได้เชิงแบบว่าเป็นการคุยต่อเนื่องเป็นระยะเป็นระยะก็ไม่นะบางทีแบบว่าเอ้ยเดือนนึงทักมาครั้งนึงแล้วก็หายไปเลยเดือน2เดือน3เดือนแล้วก็รู้สึกคิดถึงรู้สึกเหงารู้สึกเหมือนกับว่าอยากคุยกับใครสักคนที่เข้าใจเขาเขาก็จะทักมาทีนะคะเพราะไพ่เดทมันเป็นไพ่ที่ค่อนข้างจะมีความแบบตัดขาดในระดับหนึ่งนะคะและบางทีการที่แบบไม่ได้คุยต่อเนื่องส่วนหนึ่งมันอาจจะมาจากตัวเราเองก็ได้นะคะ คือเหมือนกับว่าเขาเองอาจจะพอรู้ว่าถ้าคุยกันเยอะๆเนี่ยเราอาจจะมีความรู้สึกอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์นี้นะคะแล้วมันเหมือนตัวเขาเองก็อาจจะมองว่าเราเองก็อาจจะไม่ได้พร้อมขนาดนั้นน่ะ มันก็เลยทำให้เขาแบบว่าคุยจบปุ๊บเขาก็จะหายไปเลยอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้ว mink อะคิดว่าจริงๆตัวเขาว่าอาจจะมีการพยายามจะเข้าหาเราอะนะแต่ว่าด้วยท่าทีของเราที่อาจจะดูพยายามหลีกเลี่ยง เช่นพยายามที่จะแบบไม่เจอเลี่ยงในการไม่คุยไม่รับสายตัดบทหรืออะไรแบบนี้นะคะ แต่เขาก็ไม่ย่อท้อนะเขาก็พยายามที่จะหาวิธีการต่างๆในการเข้ามาพูดคุยติดต่อสื่อสารนะคะหรือบางครั้งเนี่ยเข้ามาเพื่อแชร์ให้ความรู้หรือช่วยเหลืออะไรบางอย่างเพื่อที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ระหว่างเราสองคนเอาไว้นั่นเองค่ะคราวนี้ขอดูว่าแล้วทำไมเขาคนนี้ถึงยังอยากคุยกับเรานะคะทำไมเขาคนนี้ถึงได้ยังอยากคุยกับเรา คือเขาอะคิดว่าเราเป็นคนที่ดีมากๆนะคะเป็นคนที่น่ารักคนหนึ่งเป็นคนที่ใส่ใจแล้วก็เทคแคร์เขามาตลอดนะคะแต่อาจจะด้วยเหตุการณ์บางอย่างนะคะที่ทำให้เราสองคนอาจจะแบบว่ามีมุมที่เสียความรู้สึกกันหรืออะไรประมาณนี้แล้วเขาก็เลยมองว่าเขาอะเหมือนเผลอไปทำร้ายความรู้สึกของเรานะคะจุดนี้มันเลยอาจจะทำให้เขารู้สึกผิดแล้วก็รู้สึกเสียใจนะคะเขาเองก็เลยอาจจะมีความรู้สึกว่าเขาอยากจะชดเชยกับความผิดที่เขาอะเคยทำให้เราเสียความรู้สึกแบบนั้นก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาเองก็อาจจะรู้ว่าเราเป็นคนที่แบบนิ่งนะเราเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดนะคะเป็นคนเก็บอารมณ์เก็บความรู้สึกแต่ก็เป็นคนที่คิดมากมากๆคนหนึ่งนั่นเองค่ะโอเคค่ะก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนราศีที่อาจจะเกี่ยวข้องนะคะ สำหรับใครที่อยากดูดวงส่วนตัวนะคะสามารถทักไลน์ได้นะคะที่ @lunar.destiny นะคะกดโปรโมชั่นเพื่อเช็ครายละเอียดราคาก่อนได้ค่ะราศีนะคะจะมีราศีกรกฎมีนพิจิกแล้วก็ราศีเมษค่ะเรียบร้อยสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่2นะคะก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่นะคะใบที่3เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครจะทักหาเราในเร็วๆนี้นะคะ เขาคนนี้เป็นใครนะคะที่จะทักหาเราในเร็วๆนี้นะคะ The Star นะคะ The Empress นะคะ แล้วก็ Eight of Cups ดูเหมือนว่าคนคนนี้นะคะจะเป็น เหมือนจะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งอะที่ทักหาเรา โดยเขานะคะอาจจะมีบุคลิกหนึ่งนะคะ คือเป็นคนที่จิตใจดี เป็นคนที่แบบมีความแบบเป็นผู้ใหญ่อบอ้อมอารี ชอบที่จะช่วยเหลือ support นะคะ หรือคนคนนี้นะคะอาจจะมีอายุที่มากกว่าเรา หรือเป็นคุณแม่ของเราแบบนั้นก็ได้นะคะ ที่อยู่ดีๆก็จะมีการทักมาเพื่อถามสารทุกข์สุขดิบนะคะ ถามว่าเราเป็นยังไงบ้างเราโอเคไหมนะคะ การทักมาเนี่ยคือทักมาด้วยความห่วงใย ทักมาด้วยในเรื่องของความแคร์หรืออะไรแบบนี้ค่ะ คืออยู่ๆก็รู้สึกนึกถึง รู้สึกคิดถึงเราขึ้นมาแบบนั้นได้นะคะ คนคนนี้เป็นคนที่แบบว่าจิตใจดีนะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่พร้อมจะช่วย support เราได้เสมอ แต่ในขณะเดียวกันก็มักจะเป็นคนที่มีความเห็นไม่ค่อยตรงกับเราสักเท่าไหร่นะคะ คือก็รักนะ แต่ว่ามันก็จะมีเรื่องให้แบบหยุมหยิมจุกจิกถกเถียงกันอยู่เรื่อยๆ หรืออะไรแบบนี้ค่ะ เขาจะทักมาด้วยเรื่องอะไรได้บ้างนะคะ mink มองว่าตัวเขาอาจจะมีการทักมานะคะ ที่ค่อนข้าง แบบว่าปุบปับในระดับหนึ่งนะคะ จากการที่เราสองคนอาจจะห่างๆกันไปนะคะ เช่นมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องโยกย้ายนะคะ ต้องเดินทางไปทำงานที่ทำงานใหม่นะคะ ต้องไปต่างประเทศนะคะ เหมือนกับ ต้องไปใช้ชีวิตอยู่คนเดียวหรืออะไรประมาณนี้ก็เลยมีการทักมานะคะ ด้วยความเป็นห่วงว่าเฮ้ยไปอยู่ไกลๆอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมแฮปปี้หรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้ค่ะ เพราะว่าคนคนนี้เรากับเขาน่าจะเคยเหมือนกับใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะคะ หรือว่าได้เจอกันบ่อยๆในช่วงระยะเวลาหนึ่ง แล้วก็เป็นคนที่คุยด้วยตลอดแทบไม่เคยที่จะหายจากการติดต่อสื่อสารกันเลยเนาะ เพราะฉะนั้นคนคนนี้ทักมานะคะ ก็คือทักมาด้วยความห่วงใย ทักมาพอรู้สึกแบบว่าเฮ้ยเราโอเคไหมแฮปปี้ไหมมีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้ได้นะคะ คราวนี้ขอดูว่าแล้วหลังจากที่พูดคุยกันนะคะ จะได้บทสรุปอย่างไรนะคะ Three of Wands นะคะ Queen of Swords นะคะ มันก็มีแนวโน้มนะคะ ที่ตัวเราก็อาจจะตอบในเชิงว่าโหฉันสบายมาก ฉันดูแลตัวเองได้ดีอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วบางทีเราอาจจะพูดอะไรบางอย่างนะ ในเชิงที่แบบว่าโอ๊ยไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องอะไรขนาดนั้นหรอก เราอยู่ได้ เราดูแลตัวเองได้นะ คือมันเป็นเชิงที่ดูมีความตัดพ้อในระดับหนึ่งหรืออะไรแบบนี้ได้นะคะ แต่ว่าถ้าดูโดยรวมนะคะ ก็ เขาแค่ทักมาเพราะว่าเป็นห่วงนั่นแหละ เพราะเห็นเราดูนิ่งไปดูเงียบไปนะคะ คือมันมีความหวังดี มันมีความรู้สึกดี แต่คุยทีไรก็ตีกันทุกทีนะคะ แบบคุยแบบขัดกันไปขัดกันมาหรืออะไรแบบนี้ได้เนาะ โอเค ราศีที่อาจจะเกี่ยวข้องนะคะ มีราศีกุมนะคะ ราศีสิงห์ ราศีพิจิกค่ะ ราศีเมถุนค่ะ เรียบร้อยนะคะ ในส่วนของคำทำนายสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่3นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่นะคะ ใบที่4ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าใครที่จะทักหาเราในเร็วๆนี้นะคะ ใครที่จะทักหาเราในเร็วๆนี้ค่ะ เป็น Three of Wands นะคะ Five of Swords นะคะ Temperance มีรู้สึกว่าคนนี้เป็นคนที่อาจจะเคยมีการขัดแย้งบางอย่างกับเรานะคะ เช่นทะเลาะกัน ความคิดเห็นที่ไม่ได้ตรงกันนะคะ แล้วก็อาจจะมีการทำร้ายความรู้สึกกันมาก่อนหน้านี้ แต่เหมือนกับคนคนนี้ค่ะ คอยที่จะแบบว่ามองดูเราอยู่ห่างๆตลอดนะคะ แล้วก็ตัวเขาอะ mink รู้สึกว่าตัวเขาอะพอเหมือนกับได้ไปอยู่กับตัวเองจริงๆอะมันอาจจะทำให้เขามีการคิดทบทวนจากสิ่งที่เขาทำบางอย่างที่อาจจะไม่ได้น่ารักกับเราสักเท่าไหร่นะคะ เขาเริ่มมีการเรียนรู้อะไรบางอย่างว่าเฮ้ยสิ่งที่เขาทำอะมันไม่ได้โอเคจริงๆ มันเลยทำให้เขามีการเปลี่ยนแปลงมุมมองความคิดทัศนคติบางอย่าง แล้วมันอาจจะทำให้เขาอะเข้าใจอะไรได้มากขึ้นนะคะ คนคนนี้ มีรู้สึกว่าอาจจะเป็นคนที่เราเคยมีความสัมพันธ์กันมาก่อนนะคะ ในเชิงของความรัก ในเชิงของการเป็นแบบชู้สาว หรือบางคนอาจจะมีในเรื่องของ 18 บวกกันมาก่อนหน้านี้แบบนั้นก็ได้ แล้วก็คนคนนี้นะคะ หนึ่งนะ คือเขายังคิดถึงเรื่องอะไรแบบนี้ คือแบบคิดถึงเรื่อง 18 บวกอยู่ตลอดนะคะ หรือนะคะ คนคนนี้เขายังมีอารมณ์แบบมันมี passion มันมีแรงดึงดูดมากๆในความสัมพันธ์ที่มีกับเราแล้วมันก็ไม่ได้เป็นแค่นั้นด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่แบบอารมณ์แบบชั่วคราวชั่ววูบนะ แต่มันมีในเรื่องของความรักที่เกิดขึ้นมาด้วยนะคะ กลายเป็นว่าคนคนนี้ เขาอะเหมือนกับเข้าใจอะไรมากขึ้น แล้วเขาก็รู้สึกดี เขาเริ่มเหมือนกับ เหมือนเขาอะ จะเรียกว่ายังไงดีนะ เหมือนเขาเริ่มรู้ใจตัวเองอะ หลังจากที่เราเหมือนกับอาจจะห่างๆกันไปแบบนั้นก็ได้ค่ะ แต่ตัวเขาอะเหมือนพยายามที่จะแอบอยู่ในมุมเงียบๆหลืบๆ เหมือนเขาอะไม่กล้าที่จะเอาตัวเองออกมาให้เราเห็นสักเท่าไหร่ ไม่กล้าที่จะเปิดเผยอารมณ์ความรู้สึก ไม่กล้าที่จะพูดว่าเขาอะรักเรานะ เขาอะยังอยากให้เรากลับมายังรู้สึก crazy เรามากๆ หรืออะไรแบบนี้ได้ค่ะ มันเลยเป็นลักษณะของการแอบ การมองดูอยู่ห่างๆ การสืบ การส่องดูเราหรืออะไรแบบนี้ได้ คนคนนี้เขาจะทักมาด้วยเรื่องอะไรนะคะ mink มองว่าคนคนนี้เขาอาจจะทักกลับมานะคะ ในเรื่องที่ มีว่าเขาจะทักกลับมาเป็นกรณีแรกนะก็คือแบบทักมาแบบปุบปับหรืออะไรประมาณเนี้ย ในเชิงที่เหมือนกับมาแชร์ว่าเอ้ยหลังจากที่เราห่างกันไปน่ะ เขาเป็นอย่างไรบ้างอะไรประมาณนี้ค่ะเขาอาจจะมาเล่าว่าช่วงนี้เขาทำอะไรอะไรอยู่บ้างนะเขามีทำงานทำธุรกิจหรือ มีแผนจะซื้อบ้านซื้ออะไรหรืออะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็เหมือนกับเขามาเล่าเรื่องดีๆบางอย่างอ่ะให้เราฟังหรืออะไรประมาณนี้แต่ในขณะเดียวกันนะคะ mink รู้สึกว่า เราจะเดาออกว่าเขาไม่ได้มีความสุขจริงๆอะนะ เราอาจจะรับรู้ว่าเขาอะยังเสียใจในเรื่องของเราอยู่แบบนั้นได้ค่ะ ส่วนกรณีที่2นะคะเขาอาจจะกลับมาคุยนะคะในเชิงที่เหมือนกับเป็นการส่งซิก มีนัยยะอะไรบางอย่างว่าอยากจะกลับมาเริ่มต้นกันใหม่กับความสัมพันธ์ที่มันอาจจะมีการจบกันไปเขาอาจจะเปลี่ยนแปลงตัวเองมากขึ้นกว่าเดิมหรืออะไรแบบนี้ได้นะคะแต่เขาเองอะไม่ได้แน่ใจว่าเราจะยังให้โอกาสในความสัมพันธ์ตรงนี้ไหมแต่ถ้าเราไม่ให้ก็ไม่เป็นไรคือเขาจะไม่ได้มีความกดดันอะไรในสิ่งที่เขาเนี่ยค่ะจะมาคุยกับเรานะคะ มีรู้สึกว่าเขาต้องใช้ความกล้ามากๆนะคะในการที่เขาจะแบบพูดออกมาเขาจะลังเลอยู่นานมากๆค่ะว่าเขาควรที่จะแบบพูดหรือสื่อสารหรือแสดงออกในเชิงที่ว่าเรายังมีค่านะเรายังมีความหมายสำหรับเขาไหมนะคะ Eight of Swords เข้ามาคือมันอาจจะเกิดจากการที่ตัวเขาตีกรอบตัวเองก็ได้อะเหมือนเขาไม่รู้ว่าเขาจะพูดยังไงแล้วเขาก็กังวลไปว่าแล้วผลของมันที่ตามมาแล้วมันจะเป็นยังไงต่อนะคะหรือบางครั้งมันเกิดจากการที่ ตัวเขารู้สึกว่าโดนเราบล็อกโดนเราปิดกั้นแบบนั้นก็ได้มันเลยทำให้เขาลังเลอยู่นานเลยค่ะกว่าเขาที่จะแบบกล้าเริ่มทำอะไรบางอย่างนะคะในความสัมพันธ์ที่มีกับเรานะคะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่าแล้วนะคะบทสรุปนะคะในการที่เราได้คุยกันเนี่ยจะเป็นอย่างไร บทสรุปที่เราสองคนคุยกันนะคะจะเป็นอย่างไร Hangman นะคะ The Magician นะคะแล้วก็ Eight of Wands นะคะจริงๆมันก็ดูเหมือนจะมีแนวโน้มที่ดีนะคะเพราะเกิดจากการที่ตัวเขาอะค่ะอาจจะยอมปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างของตัวเขาเองนะคะแล้วก็ตัวเขาอาจจะพยายาม มันเป็นไพ่แบบดูเหมือนแบบพยายามจะหลอกล่อให้เราอะเหมือนกับว่าเข้ามาในความสัมพันธ์ตรงนี้อีกครั้งเขาจะมีวิธีการนะคะในการโน้มน้าวใจในการพูดที่ดูเหมือนจะจริงจังในการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์และเขาเองนะคะอาจจะแบบว่า เหมือนขอโอกาสแบบเป็นครั้งสุดท้ายแบบนั้นก็ได้ค่ะว่าเขาจะขอเต็มที่มากๆเขาขอจะสู้แบบไม่ถอยเลยแต่ถ้าสุดท้ายในความสัมพันธ์ตรงนี้เขามาทำร้ายเราอีกนะคะเขาพร้อมที่จะออกไปด้วยตัวเขาเองนะคะแล้วหลังจากนี้ตัวเขาเองก็จะแบบว่ายอมออกไปแล้วเขาจะไม่ดื้อแพ่งพยายามกลับมานะคะเขาจะไปเริ่มต้นใหม่แล้วก็จะให้อิสระกับเรานั่นเองค่ะโอเคก็เรียบร้อยนะคะในส่วนของคำทำนายเนาะแล้วก็สำหรับใครนะคะที่แบบอยากดูดวงส่วนตัวเนาะก็จะมีความเฉพาะเจาะจงมากกว่านะคะเพราะอันนี้เป็นการดูแบบ general เนาะ ก็สามารถแอดไลน์ได้นะคะที่ @lunar.destiny ที่ mink แปะเอาไว้ให้นั่นเองนะคะราศีที่มีโอกาสจะได้รับอิทธิพลที่ค่อนข้างมากนะคะมีราศีกุมราศีเมษนะคะราศีกันราศีเมถุนราศีมีนค่ะเรียบร้อยสำหรับคนที่เลือกไพ่นะคะใบสุดท้ายก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะแล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับนี้สวัสดีค่ะ